คุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยถูกคนทักนะฮะอายุจริง 45 แต่ถูกทักว่าอายุ 54 และทำยังไงเธอถึงจะกอบกู้กลับมาได้สวยแบบปิ๊งขนาดนี้อีกครั้ง ต้องถามเคล็ดลับจากเธอครับ คุณมิ้นท์สรทันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอาร์มค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะทั้งส่องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยโดนทักจริงๆแย่แล้วก็เสีย
จริง ๆ ใช่ไหมเนี่ยพี่
self มากๆเลย
โอ้นึกว่าแทงคู่นะเลขสับไปสับมางงเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ดีใจนะไม่ชอบเลยนะแต่มินก็เชื่อ้ว่านะคะ
โอ
ผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ ไม่มีใครอยากแก่กันหรอกใช่ไหมอ่ะน้องสองถูกไหม
ใช่จริงเห็นด้วยค่ะ
นะคะ แต่ว่าเราก็จะฝืนธรรมชาติไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมคือตัวมินเองที่โดนทักในตอนนั้นนะก็คือเคยปล่อยตัวเอง แก่ไปตามวัย 45 อยากให้คุณผู้ชมได้ดูรูป
อืม
น้องอาร์มอย่าตกใจนี่มินนี่พี่เอง
โอ้ย พี่มินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนเดียวกันนะคะ
น้อง
<laughs> นึกว่าขึ้น
สองบอกคนเดียวกันไม่ใช่เลย
เอองงเลย
สังเกตเลยนะคะคุณผู้ชมตอนที่ปล่อยตัวเองเนี่ยหน้ามันจะเริ่มจากผิวแห้งก่อนพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มสากพอมันเริ่มสากจับตรงไหนก็แห้งแห้งแห้งจนเป็นขุยนะคะ
อืม
ทีเนี้ยหน้ามันก็จะเริ่มเหี่ยวเหี่ยวเพราะขาดน้ำ
ครับ
สังเกตกระเปาะแก้มคุณผู้ชมสองข้างคือห้อยออกมาเลยนะและริ้วรอยอะค่ะมันเยอะยับเป็นขนมจีบทางหน้าเลยแต่ที่เห็นชัดสุดๆคุณผู้ชมคือเส้นที่หน้าผากหางตาล่องแก้มล่องน้ำหมากคือลึกจนหน้าแก่จริงๆแล้วหน้าที่มันยับด้วยริ้วรอยอะยับเหมือนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อืม เป็นไงฮะ
เหมือนแบบปลาหมึกที่มันถูกบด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 อะ
โอ้โห พูดจะเห็นภาพเลยพี่
แน่นอ่ะ
จริงมันโหคุณผู้ชมมันแย่มากเนาะแต่ตอนนั้นนะด้วยสภาพหน้าเป็นอย่างนี้เนาะใครบอกว่าครีมอะไรดีเซรั่มอะไรดีเราไปซื้อนะคุณผู้ชม
ครับ
5,000 เราก็ซื้อ 10,000เราก็ซื้อขวด
เออ
30,000 พี่มินเคยซื้อมาใช้คุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าครีมไม่ดีหรือหน้าเรามันแย่กูไม่กลับกันแน่คุณผู้ชมโอ้โหก็เสียตังค์ฟรีเหมือนกัน
โอ้โห ครับ
โชคดีตอนนั้นค่ะได้ไปรู้จักกับป้าหยกซึ่งจริงๆอ่ะป้าหยกเนี่ยเป็นแม่ของเพื่อนเราอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อเหรอ
ป้าหยกเนี่ยอายุ 64 นะ
อุ้ย
แต่หน้าเนี่ยเหมือน 46ไหมคุณผู้ชม
อ๋อ
โอ้บลิง
ดู
คือหน้าป้า
มาก
สาว
หยกแลดูฟูแลดูตึงแลดูกระชับคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ริ้วรอยแทบมองไม่เห็นเลยนี่คือผู้หญิงวัย 64 นะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งแต่ก่อนด้วยความเป็นแม่เพื่อนเนาะเรารู้จักป้าหยกมาป้าหยกหน้าไม่ใช่อย่างนี้นี่ค่ะหน้าป้าหยกเคยแย่มาก่อนแบบนี้หน้าเคยเหี่ยวมากหย่อนคล้อยมากริ้วรอยลึกมากก็ตามวัยป้าหยกเนาะแต่ทุกวันนี้ป้าหยกหน้าดีมากหน้าฟูมากหน้าใสมากเราถามป้าหยกทำอะไรมา
นี่คือก่อนอืม โอ้โหดูสิ
ทำไมหน้าดีขนาดนี้ป้าหยกพูดสั้นๆเลยค่ะคุณผู้ชมมิ้นเอ้ยเอา Plantnery ไปใช้เซรั่มเห็ดขวดนี้มิ้นถ้าไม่อยากแก่นะมิ้นเอาขวดนี้ไปใช้เลย
เออ
ไม่รออะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เอาไปใช้นะคุณผู้ชมพอไปดูปุ๊บอ้าว Plantnery คือจริงๆแล้วเนี่ยเซรั่มเห็ดขวดเนี้ยคุณผู้ชมเขาดังมานานแล้วค่ะเขาขายมานานแล้วนะเขาเป็นเซรั่มที่สกัดมาจากเห็ดชั้นสูง5ชนิดค่ะแต่ที่เด่นที่สุดนะคุณผู้ชมคือเห็ดหลินจือกิโลเป็นแสน
ครับ โอ
สกัดแล้วค่ะแล้วก็อยู่ในขวดขวดนี้เขาจะเด่นในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูอิ่มน้ำฉ่ำน้ำผิวเราจะแลดูฟูขึ้นลดเรือนริ้วรอยและฝ้ากระมากกว่าเห็ดทั่วไปนะคะถึง5เท่าเลย
้ อ๋อเหร
นี่คือคุณสมบัติของเขาอุ้ย
โอ้
พอเราเอาไปใช้ตอนแรกเนาะคุณผู้ชมเราก็ทาทาทาไม่ได้คาดหวังอะไร
ครับ
คุณผู้ชมตื่นนอนมาหน้าเรามันขาดนะมันขาดการบำรุงมานานอ่ะ
อ้าว
โหตื่นเช้ามาคุณผู้ชมอยากจะวิ่งไปส่องกระจกนะ
อืม
แต่โชคดีที่ตอนนั้นถ่ายหน้าตัวเองหน้าสดทันอ่ะคุณผู้ชม ผิวหน้ามันแลดูฟูขึ้นมา แลดูอิ่ม แลดูฉ่ำขึ้นมาค่ะ และผิวของเราเนี่ยมันเรียบเลยเนี่ย
โอ
นี่คือครั้
อันนี้คือวันที่
้
งแรก
ตื่นนอนมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ใสจังเลย
โอ้
เห็นไหมคะหน้าแลดูฟูดูใสมาก
ค่ะ
ครับ
คือเราชอบมากวันแรกที่เราใช้อ่ะผิวเรามันค่อยๆเรียบขึ้นมันค่อยๆเนียนขึ้น พอมินใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆสัก 3 วันจะรู้เรื่องเลยนะคุณผู้ชมไอ้ริ้วรอยที่มันยับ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 จีบจีบทั้งหน้าเราอ่ะเฮ้ยมันแลดูเหมือนคลายขึ้น
อืม
ผิวมันเรียบขึ้นนะคะริ้วรอยมันแลดูจางลง โดยเฉพาะริ้วรอยเส้นที่หน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากพวกนี้เฮ้ยมันแลดูฟูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
โอ้นี่เป๊ะเลยอะ
จับหน้าเห็นไหมคะคุณผู้ชมจับหน้าหน้าเป็นแบบ เป็นวีอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะ แล้วการันตีอย่างหนึ่งคุณผู้ชมใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ฝ้ากระแลดูจางลงเกือบ 100%อ่ะคุณผู้ชมขออนุญาตให้ดูผิวหน้านี่คือ
เฮ้ย
45 จริงๆคุณผู้ชมดู
เออกำลังจะขอเลยครับดูกันสดๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ขอนะคะ โอ
จากภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นจำได้ไหมกลายเป็นภาพนี้นี่คุณมิ้นเป๊ะ
้ ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆแบบนี้แล้วตรงไหนที่มีฝ้ากระอัปกามาวง
ว้าว เอ
ใช่
อันนี้ท้า
อ
จริง
พิสูจน์เพราะภูมิใจมากอยากจะบอกคุณผู้ชม จนทุกวันนี้คนบอกว่า
อา
45 หรือ 30 กว่าโอ้โหอันนี้ดีใจมากเลยอะน้อง
นี่ เนาะๆ
ดีใจมากดีใจมากที่คนทักแบบนี้
ค่ะ
ครับ
เราก็ดีใจแล้วก็หลาย ๆ คนก็ใช้ตามปรากฏว่าเจ๊เขียวแม่พี่เอง <laughs> เจ๊เขียวอายุ
ครับเป็นไงครับ
67 เนาะแม่บอกว่าลูกทำไมช่วงนี้หน้าดี ถ้าเซรั่มที่ลูกใช้ดีจริงอะ
อืม
เอามาใช้
แม่ลองเปิดใจ
67 แบบแม่แม่ใช้แม่ต้องเห็นผล ซึ่งภาพซ้ายคุณผู้ชมดูเจ๊เขียวนะคะ
เออ
หน้าเหี่ยวมากหย่อนคล้อยมากริ้วรอยลึกมาก ตามวัยเจ๊เขียวเนาะ
ครับ
พอส่ง Plantnery ไปให้คุณผู้ชมดูภาพขวาค่ะ ผิวหน้าแลดูฟูแลดูตึง
อา
ริ้วรอยแลดูจางลง คือแกยิ้มทีแต่แก้มแทบปิแทบแตกเลยนะ
เออนี่
เนี่ยคุณผู้ชมดูผิวหน้าเจ๊เขียวแล้วมันจะเป็นวีขึ้นเห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแม่มินใช้ก็ดี เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะมีผิวหน้าที่อ่อนกว่าวัยได้ แค่วันละ 9 บาท
อ๋อ
โอ้
แค่วันละ 9 บาทมิ้นคำนวณมาให้แล้ว
เหรอครับ
แต่คุณผู้ชมต้องกดมาที่หมายเลขนี้นะคะ 021146244 ค่ะ 021146244 หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ @dc99 มิ้นจะให้เป็นเซตเห็นผลไปเลย
อืม
นะคะ ปกติแล้วเนี่ย1ขวดเนี่ยนะคะ อยู่ที่ราคา 1,990 บาทใช้ได้ 1 เดือน
ครับ
วันนี้ลดให้ก่อนเหลือ 1,590 บาท แต่
โอ้
99 สายแรกวันนี้ ถ้าคุณกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 021146244 หรือ add ไลน์มาที่ @dc99 มินจะให้แบบนี้คุณผู้ชมบอกแล้วว่าเซตเห็นผล
มีอีกเหรอครับ
ซื้อ 1 แถม
ครับ
2 ไปเลย
โอ้โ
เฮ้ย
เป็น 3 ขวดไปเลยจ่ายเท่าเดิมนะคะ
ฮ
1,590 บาท และ 99 สายแรกย้ำเบอร์ค่ะ 021146244 หรือ @dc99 มินขออนุญาตแถมเพิ่มนะคะ
อือฮึ
เพิ่มอีก
เป็นอะโลเวล่าเจลนี่
โอ้โ
เจ
โอ้โฮหลอดใหญ่
ฮ
ลว่านหางจระเข้ตัวนี้นำเข้ามาคุณผู้ชมทาหน้าได้ทาคอได้ทาตัวได้เอาไปตึงไปฟูทั้งตัว
มาก
ครับ
หลอดนี้ให้ไปเลย 1 หลอด 250 บาทยังไม่พอค่ะ
อืม
ยังไม่พออยากให้เห็นผลเร็วๆคุณผู้ชม มินให้มาร์คทองคำค่ะ
อา
ซึ่งตัวนี้มาร์คแล้วน่าจะยิ่งฟูยิ่งตึงเร็วขึ้น 3 วันมาร์คทีมินว่า 1 แผ่นมันน้อยไปเนาะมันน้อยไปมินให้ไปเลย
ครับ
5 แผ่นคุณผู้ชม
โอ้โฮ
5 แผ่นทั้งหมดหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
จัดหนัก
ครับ
ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ 9 ชิ้นเกือบ 7,000 บาท แต่ถ้าคุณกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 021146244 หรือ add ไลน์มาที่ @dc99 คุณจะได้ไปทั้งหมด 9 ชิ้นนี้เกือบ 7,000 บาทจ่ายแค่ 1,590 บาทเท่านั้น กดทัน 99 สายนะคุณผู้ชมมิ้นส่งให้ฟรีด้วยอะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ได้อยากจ่ายเงินเมื่อไรบอก
ครับดีงามตรงนี้
โปรพิเศษมากๆ คุณผู้ชมดูไปโทรไปถ้ายังลังเลมิ้นให้ไปดูเคสคุณแม่ลูกสองน้องอุค่ะ
อา
น้องอุคุณแม่ลูกสองคุณผู้ชมผิวหน้าเหี่ยวมากหย่อนคล้อยมากริ้วรอยเยอะมาก
ครับ
สามีทักเธอทำไมดูแก่ขึ้นไปทุกวันทุกวัน คุณผู้ชมใช้เพเนรี่เซรั่มคุณผู้ชมยังไม่หมดขวดดูหน้าน้องอุฝั่งขวาค่ะ
โอ๊ย
เออ
ครับ
นี่ริ้วรอยแลดูจางลง
ต่างเลย
คนละคนน่ะ
ใช่ไหมหน้าแลดูอ่อนกว่าวัย
ความรู้สึกอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
สามีห่วงมากทุกวันนี้คุณผู้ชมมินบอกเลยน้องอุส่งต่อให้คุณแม่วัย 67 ค่ะ คุณแม่ภาพซ้ายคุณผู้ชมดูริ้วรอยลึกมากนะคะ เหนียงมาหย่อนคล้อยมาก พอใช้เพเนรี่เซรั่มขวดเนี้ยคุณผู้ชมดูนะคะ ฝั่งขวาทั้งคุณแม่คุณลูกแยกไม่ออกแล้วค่ะคุณไหนแม่คุณไหนลูกนะคะ บอกเลยว่าตรงไหนมีริ้วรอยตรงไหนมีฝ้าเอาปากกามาวงอีกรอบหนึ่ง
เออ
อืม
บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเพเนรี่เซรั่มใช้แล้วปลอดภัยค่ะนะคะ
ครับ
มีเลขที่จดแจ้ง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ดังนั้นไม่ต้องรอและก็ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ แต่กลัวหน้าแก่ดีกว่าคุณผู้ชม เอาไหมล่ะเพราะฉะนั้นรีบใช้เซตนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะ
เออ
มิ้นบอกเลยนะคะว่าเซตนี้คุ้มมากๆเลย ตอนนี้ 99 สาย คือต้องบอกเลยสายรันไปเร็วมากเหลือ 52 สาย
ๆใช่ครับ
50 สายแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
50 สายสุดท้าย
จะไม่ทันน่ะเออต้อง
ค่ะ
ใช่
รีบอะ
คุณผู้ชมต้องรีบโทรนะ เพราะของเขาขายดีอยู่แล้วค่ะนะคะเซตนี้คุ้มจริง
ครับ
ๆ และเป็นเซตเห็นผลนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสวยแค่วันละ 9 บาทเท่านั้นกดให้ทันนะคะที่ 021146244 หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ @dc99 นะคะ มินให้ 1 แถม 2 นะคะ แล้วก็แถมนะคะอะโลเวล่าเจลอีก 1 ขวดให้มาสก์ไปอีก 5 แผ่น ทั้งหมด 9 ชิ้นเกือบ 7,000 บาท แต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นค่ะ 021146244 หรือ @dc99 ย้ำนะคะคุณผู้ชม ถ้าโทรทันตอนนี้เหลือไม่ถึง 50 สายแล้วค่ะนะคะ ส่งฟรีให้ทุกสายเลย ย้ำย้ำย้ำคุณผู้ชมรอบสุดท้ายแล้วนะคะใครที่มีปัญหาผิวแห้ง
ครับ
ผิวเหี่ยวนะคะ หรือว่าหน้าแก่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มั่นใจเลย มิ้นการันตีคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าคุณใช้เซตนี้แล้วเนี่ยผิวหน้าคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ
อืม
ผิวหน้าของคุณเนี่ยนะคะ จะแลดูฟู แลดูอิ่มนะคะ แลดูลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระแลดูจางลงได้เกือบ 100% เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า ถ้าใครที่มีปัญหานะใครที่มีปัญหามินย้ำให้นะใครที่มีปัญหาหน้าแก่หน้าเหี่ยวริ้วรอยเยอะ
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเขาบอกว่าขวดเป็นหมื่นซื้อไหมซื้อนะคนที่มีปัญหาแต่
อืม
จริง
วันนี้คุณไม่ต้องซื้อเป็นหมื่น
อืม
คุณจ่ายเพียงแค่นะคะวันละ9 บาทที่มินให้มาเซตนี้พอแล้วไม่ต้องไปจ่ายเป็นหมื่นย้ำนะคะทั้งหมดนี้นะคะ9ชิ้นคุณจ่ายแค่ 1,590 บาทเท่านั้นค่ะ 021146244 หรือ @DC99 นะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก็ได้อย่าจ่ายเงินเมื่อไหร่บอกนี่นะคะ
โอ
อืม้
เซตเห็นผลคุณผู้ชมรีบโทรนะคะเหลือไม่ถึง40สายแล้วมิ้นบอกเลยคนดูเยอะมากรายการนี้นะคะสวยไปพร้อมๆกันราคาประหยัดมากค่ะ
ครับ
021146244 ค่ะ
อือหือ
จัดไปเลยนะครับ ความสวยต้องเริ่มจากการเปิดใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
ขนาด 30,000 บาทต้องมาจบที่เซตนี้เลยนะฮะ 1,590 เพราะฉะนั้นต้องโทรเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณมิ้น
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ครับ
ะ
่ะ
อย่าลืมนะครับวันนี้ตอนแรกนะฮะ Creative War สงครามนักคิดนะครับ 4:30 น.ตอนนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ